ลุงข้างบ้านเมียเขาตายเนาะเขาก็คิดยังไงก็ไม่รู้เขาว่าจะให้เมียเขาฟื้นว่าไงก็ไม่รู้ เขาก็ทำพิธีเลยข้ามศพเมีย ข้ามไปข้ามมาข้ามมาข้ามไปตอนนี้หลวงพ่อก็มาเห็นเอ้าลุงไปข้ามศพเมียทำไมลุงไม่ใช่แมวดำนะถ้าข้ามศพให้เมียฟื้น แต่แม่มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้น้องนุ่นฟังนะ มันก็มีอยู่ว่าเมื่อสมัยก่อนนะสมัยโบราณนะลูกห้ามแมวเข้าไปในงานศพนะ แต่ว่าคนที่เขาห้ามก็คือแมวดำห้ามแมวด้วยนะห้ามแมวกระโดดข้ามศพด้วยนะเพราะว่าเราทำให้ศพฟื้นขึ้นมา
ศพฟื้นขึ้นมา
เออแต่น้องนุ่นรอดตัวเพราะว่าน้องนุ่นดำบางส่วน น้องนุ่นอาจจะดำลิ้น ตูดดำ <laughs> หูดำหางดำไม่เป็นไรลูกน้องนุ่นไม่เกี่ยวกับงานนี้นะคะ เขาก็จะห้ามแล้วตอนนี้แม่ก็จะมีเรื่องเล่าต่อว่ามันก็จะมาสืบเนื่องมาจากแมวนี่แหละลูกลุงข้างบ้านนะลูกลุงข้างบ้านเมียเขาตายเนาะเขาก็คิดยังไงก็ไม่รู้เขาว่าจะให้เมียเขาฟื้นว่าไงก็ไม่รู้ เขาก็ทำพิธีเลยข้ามศพเมียข้ามไปข้ามมาข้ามมาข้ามไป ข้ามจนขาหมดแรงอะหนูจ่าหัวสมำลงมาเลย ตอนนี้หลวงพ่อก็มาเห็นเอ้าลุงไปข้ามศพเมียทำไมตายรักกันมากนั่นน่ะเนาะ <laughs> จะให้เมียฟื้นหรือไงลุงไม่ใช่แมวดำนะถ้าข้ามศพให้เมียฟื้น ลุงบอกว่าไอ้แมวดำมันก็เรื่องของแมวไป แต่สมมติเมียตายไปแล้วเนี่ยผมจะมีเมียใหม่เมียมันตกลงกับผมว่า มึงต้องข้ามศพกูไปก่อนมึงถึงจะมีเมียใหม่ได้
มึงต้องข้ามศพกูไปก่อนมึงถึงจะมีเมียใหม่ได้
กาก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  น้องนุ่นบอกว่าน้องนุ่นไปเกี่ยวอะไรด้วยอะคะก็หนูก็เกี่ยวไงคะลูก ก็แม่ผูกเรื่องมาคือว่า มันเป็นแมวดำไง แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแมวด่างหนู ถ้าหนูไปข้ามศพเขาก็ไม่ตื่นหรอกก็หนูไม่ใช่แมวดำที่แน่ๆคุณลุงลุงเขาก็คิดยังยังที่แม่เล่าให้ฟังไงคะลูกลุงข้างบ้านที่เขาจะข้ามศพแล้วก็ให้เมียเขาตื่นน่ะ แต่เขาไม่ได้ข้ามให้เมียตื่นหรอกพระก็เข้าใจผิด <laughs> พระเข้าใจผิดที่ไหนได้อะข้ามพระบอกว่าอีเมียมันบอกว่ามึงข้ามศพกูไปก่อนแล้วมึงคิดจะมีเมียใหม่นะ <laughs> ลุงแกก็คิดได้เนาะหาเลย <laughs> น้องนุ่นตลกไหมคะลูกแต่แม่ตลกนะ น้องนุ่นไม่ตลกไม่เป็นไรน้องนุ่นไปนอนไป นะขอบคุณแฟนเพจนะคะที่เข้ามาดูแม่แม่ก็พูดอะไรก็ไม่รู้หนูไม่เข้าใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนูเบื่อแม่มากเลยวันไหนแม่หยุดนะหนูก็เบื่อเบื่อหนูไม่ได้รับได้นอนแม่ก็จะเล่าอะไรหนูฟังจริงจังเลยเนี่ย <laughs> เออไม่รู้ก็อย่างงี้เนาะระบายความเครียด <laughs> กาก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